ตอนนี้ปัดยืนอยู่ที่หน้าสถานี Twickenham ค่ะ ซึ่งเป็นสถานีรถไฟสาย Southern Railway นะคะ สะดวกสบายแล้วก็นั่งสบายมาก ๆ เลยค่ะ จากสถานี Richmond นะคะ ซึ่งเป็นย่านที่หลาย ๆ คนรู้จักกันดีค่ะ เดินทางต่อมาเพียงแค่สถานีเดียวใช้เวลาประมาณ 7 นาทีเท่านั้นนะคะ แล้วก็จากตัว station ตรงนี้จะไปถึงโครงการ Twickenham ได้ในเวลาเพียง 15 นาทีค่ะ สะดวกสบายมาก ๆ เลยนะคะ ซึ่งสถานีรถไฟตรงนี้นะคะ สามารถเชื่อมต่อไปยัง Waterloo หรือว่า Clapham Junction ได้ค่ะ ตรงนี้ค่ะเป็นถนน Church Street นะคะ ชื่อดังของย่าน Twickenham ค่ะ บริเวณนี้นะคะ คุณจะได้สัมผัสกับบรรยากาศแบบอังกฤษอังกฤษนะคะ เพราะว่าจะมีชาว local ค่ะมาใช้ชีวิตนะคะ enjoy lifestyle ที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร คาเฟ่ ร้านเสื้อผ้านะคะ รวมไปถึงร้านดอกไม้และอื่นๆอีกมากมายค่ะ ใช้เวลาเดินเท้าจากถนนเส้นนี้นะคะ ไปยังโครงการ Twickenham เพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้นค่ะ นี่ก็คือร้านเอลพายนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในร้านอาหารแล้วก็ผับในย่าน Twickenham ค่ะ ที่คุณจะได้สัมผัสบรรยากาศแบบอังกฤษนะคะ ทั้งอาหารและเครื่องดื่มค่ะ ที่ Twickenham ค่ะมีมากกว่าที่คุณคิดนะคะ เพราะว่าตั้งอยู่ใกล้กับแม่น้ำเทมส์ค่ะ ก็จะได้บรรยากาศริมน้ำแบบนี้นะคะ บริเวณ walkway ใกล้แม่น้ำค่ะ รวมไปถึงนะคะเสาร์อาทิตย์ก็จะมีชาวท้องถิ่นนะคะ ชาว local มาเดินออกกำลังกายจ็อกกิ้งนะคะพายเรือแคนู รวมไปถึงจอดเรือยอชต์ทำกิจกรรมกลางน้ำค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศนะคะของเพื่อนบ้านที่ Twickenham Green ค่ะ ซึ่งเป็นลักษณะนะคะบ้านสไตล์อังกฤษแล้วก็อยู่กันพักอาศัยกันแบบเงียบๆนะคะ เป็นสไตล์ชาวอังกฤษเก่าค่ะ ดังนั้นนะคะ มั่นใจได้เลยว่าการพักอาศัยที่นี่นะคะ จะมีความเงียบสงบแล้วก็feeling เหมือนอยู่บ้านจริงๆค่ะ ที่โครงการ Twickenham Green ค่ะ มีทั้งแบบอพาร์ตเมนต์และก็แบบบ้าน Mews House นะคะ ซึ่งบ้าน Mews House จำนวนหนึ่งค่ะ ก็จะมองเห็นกับ Crane River นะคะ ซึ่งเป็นคูน้ำค่ะ บรรยากาศน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ แล้วก็ตลอดเส้นทางนี้ค่ะ ก็จะสามารถไปยังโครงการ Twickenham Square ได้นะคะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ในโครงการนี้ของ London Square ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Sales Gallery ของโครงการ Twickenham Square ค่ะ จากบริษัท London Square นะคะ ซึ่งย่านนี้ค่ะ Twickenham เป็นย่านที่มีความเงียบสงบแล้วก็น่าอยู่อาศัยนะคะ ใกล้กับย่าน Richmond ซึ่งคนไทยหลาย ๆ คนคงคุ้นเคยกันดี เพราะเป็นย่านเก่าแก่นะคะ ที่มีราชวงศ์มีคนดังแล้วก็ผู้ดีอังกฤษอยู่กันมากมายค่ะ นี่เป็นโมเดลของโครงการ Twickenham Square จากบริษัท London Square ค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะประกอบไปด้วยบ้านแบบ Townhouse นะคะ มีทั้งแบบ 4 ห้องนอนและ 3 ห้องนอน ซึ่งตอนนี้แบบ 3 ห้องนอนเหลือเพียงแค่ 1 ยูนิตเท่านั้น บ้านแบบนี้นะคะมีที่จอดรถด้านหน้าค่ะ รวมไปถึงมีสวนหลังบ้านนะคะ และสำหรับโครงการอพาร์ตเมนต์ค่ะ เรามีทั้งหมด 4 อาคารที่เปิดขายแบบ private นะคะ ส่วน 2 อาคารนี้จะเป็นสำหรับรัฐบาลเท่านั้นค่ะ ในส่วนกลางของพื้นที่ตรงกลางนะคะ จะเป็นสวนที่ลูกบ้านสามารถมาทำกิจกรรมพักผ่อนได้ แล้วก็รอบๆโครงการจะมีบริเวณถนนรอบๆโครงการเลยนะคะ ให้สามารถรถวิ่งได้ แล้วก็ลูกบ้านสามารถออกกำลังกายได้ด้วยค่ะ อันนี้เป็นโมเดลของโครงการ Twickenham Green ค่ะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลกับโครงการ Twickenham Square นะคะ ที่โครงการนี้จะเป็นบ้านทาวน์โฮมที่เรียกว่าบ้าน Mews House ค่ะ มีตั้งแต่แบบ 2 ห้องนอนไปจนถึง 4 ห้องนอนนะคะ ซึ่งบ้านฝั่งนี้จะมีโรงจอดรถอยู่ที่ชั้น 1 นะคะ ส่วนบ้านฝั่งนี้ค่ะจะมีลานจอดรถด้านหน้าบ้านให้นะคะ แล้วก็ ลักษณะโครงการจะเป็น L shape ค่ะ อ้อมมาทางด้านหลัง ซึ่งตรงนี้นะคะบ้านแบบ 2 ห้องนอนค่ะ มีจำนวนจำกัดแล้วก็เหลือไม่มากแล้วนะคะ ความพิเศษของบ้านนี้ก็คืออยู่ติดกับแม่น้ำเครนค่ะ ซึ่งก็จะได้บรรยากาศแบบริมน้ำนะคะ มีสวนหลังบ้าน พักผ่อนหย่อนใจได้ยินเสียงน้ำไหลค่ะ ตั้งแต่เดือนกันยาที่ผ่านมานะคะ ซึ่งเราได้เริ่มเปิดตัวโครงการค่ะ เป็นที่ได้รับความสนใจแล้วก็มีการจับจองห้องไปอย่างรวดเร็วนะคะ หากท่านใดสนใจรายละเอียดและสอบถามเพิ่มเติมกับโครงการ Twickenham Square Twickenham Green ติดต่อ Supreme UK ได้เลยค่ะ.